ออนุญาตขึ้นสไลด์ค่ะ เป็นรูปสุดท้ายที่ได้ส่งไปนะคะ เป็นรูปป้ายรถเมล์ที่เป็นเต็นท์ค่ะ อยากจะสอบถามทางฝ่ายบริหารค่ะว่าใน โซนที่ไม่ใช่เมืองชั้นในเนี่ย เราจะได้รับการติดตั้ง ป้ายรถเมล์มาตรฐาน ช่วงไหนคะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบแบบไหนที่ จะได้รับการติดตั้งคะ เพราะว่ามีประชาชนสอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ที่พักผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบแปด หลัง ในจำนวน ห้าสิบแปด หลังเนี่ยปรากฏว่า มีเต็นท์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ สี่ หลังนะครับ ซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ย ก็เนื่องจากว่า สำนักจราจรเนี่ยเคยเข้าไปพยายามที่จะก่อสร้าง แต่ปรากฏว่าอาคารพาณิชย์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีการ ท้วงติงว่าถ้าสร้างไปแล้วเนี่ยจะบังหน้าร้านเขา เพราะฉะนั้นจำนวนเต็นท์สี่หลังเนี่ยนะครับ ความจริงแล้วทางเท้าเนี่ยกว้างประมาณ ห้า เมตร สามารถที่จะเอาแบบมาตรฐานนี้ลงได้ แต่เนื่องจากว่าเราก็ มีความพยายามที่จะนะครับ ไม่ให้ประชาชนที่เขาเป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์เนี่ยเดือดร้อน ตอนนี้สำนักการจราจรเนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างการออกแบบนะครับ ซึ่งอาจจะมีขนาดที่เล็กลงมากว่าหน่อยนึง แต่สามารถที่จะเป็นศาลาที่พักผู้โดยสารได้นะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้นะครับสำนักการจราจรในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ จะออกแบบได้เสร็จเนี่ยประมาณภายในเดือนสองเดือนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างจำนวน สี่ศาลาทดแทนเต็นท์สี่แห่งนะครับ ของในพื้นที่ของสำนักงานเขตสวนหลวงครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินี้แล้วเราก็มีป้ายรถเมล์มาตรฐานที่ออกแบบใหม่มานะแล้วก็ทำต้นแบบมาเข้าใจว่าปีนี้ประมาณ แปดสิบ แห่งแล้วก็เริ่มทำเป็นรูปแบบที่ติดตั้งจริงแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดใช้ได้ดีแล้วก็อันนี้คือรูปแบบที่ติดตั้งใหม่นะมีไฟมีความไม่เกะกะมีที่นั่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีงบประมาณหกแปดก็คงเพิ่ม อีก เป็นหลักร้อยหลังนะฮะแล้วก็คงกระจายทุกเขตในกรุงเทพมหานครครับนี่ก็เป็นต้นแบบที่เราเริ่มทำครับ
สารเนี่ยนะครับ สัญญาเนี่ยสำนักจราจรได้เซ็นไปแล้วนะครับ ช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้สำนักเอ่อขอโทษทีฮะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยอยู่ระหว่างบรรจบไฟ นะครับ ซึ่งการบรรจบไฟเนี่ยจะแล้วเสร็จเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายน แต่ในระหว่างนี้ในสัญญาที่สำนักการจราจรได้ทำกับ ทางบริษัทเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดในกรณีบริเวณศาลาที่พักตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ไม่มีความสว่าง ก็เป็นเรื่องของผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องไปติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ให้มีความสว่างขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจุดไหนนะครับโซลาร์เซลล์นะครับที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีปัญหาดับนะครับ ก็เป็นเรื่องของผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขให้เสร็จสิ้นนะครับ ตามสัญญา นั่นคือศาลา ศาลาที่พักผู้โดยสารนะครับจะเข้าไปทำการก่อสร้างให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ย
ในข้อมูลที่มีเนี่ยอย่างของไฟโซลาร์เซลล์หรือว่าไฟลูกตุ้มที่ไม่สว่างไม่ใช่แต่เพียงเต็นท์ชั่วคราวนะคะ บางจุดเป็นเต็นท์มาตรฐานแต่ว่าไม่มีไฟเหมือนกันนะคะคาดว่าน่าจะรอการบรรจบที่ทางท่านรองผู้ว่าได้แจ้งว่าจะบรรจบภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเดี๋ยวยังไงจะขออนุญาตติดตามแล้วก็ขอส่งรายละเอียดในจุดที่ไฟไม่ส่องสว่างนะคะแล้วก็ให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยเข้าไปดำเนินการให้ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ให้ท่านรองจักรพันธ์ชี้แจงแทนท่านรองวิษณุซึ่งวันนี้ลาประชุมครับ
เชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กรณีนะครับ ไฟฟ้าที่ศาลาที่พักผู้โดยสารเนี่ยนะครับไฟดับนะครับก็ยอมรับว่านะครับเป็นสิ่งที่เป็นความจริงนะครับสาเหตุเนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับได้มีการจ้างเหมาเอกชนเนี่ยนะครับเข้ามาทำการ ดูแลบำรุงรักษานะครับปรากฏว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับสัญญาเนี่ยนะครับได้สิ้นสุดลง พอหลังจากสัญญาสิ้นสุดลงเนี่ยสำนักจราจรเนี่ยก็ได้เข้าทำการนะครับ จ้างเหมาบริษัทรายใหม่นะครับช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นสัญญาใหม่ ประเด็นก็คือว่านะครับเนื่องจากว่ามิเตอร์ของเดิมเนี่ยนะครับเป็นมิเตอร์ที่เป็นในชื่อของบริษัท ที่ทำการจ้างเหมาเพราะฉะนั้นทางสำนักจราจรเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนมิเตอร์นะครับเป็นชื่อของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทั้งกทม ในส่วนของกรุงเทพ กรุงเทพใต้ใช่ไหมครับกรุงเทพใต้นะครับมีอยู่ประมาณหกร้อยกว่าหลังนะครับก็ทำให้มีปัญหาว่า ไฟฟ้าเนี่ยดับแต่ในขณะนี้กรุงเทพมหานครนะครับได้มีการ จ่ายเงิน จำนวนเงิน แปดแสน บาทเนี่ยให้กับการไฟฟ้าไปแล้วการไฟฟ้าเนี่ยอยู่ระหว่างการบรรจบนะครับสายไฟนะครับเพื่อจะจ่ายกระแสไฟฟ้าต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุสำคัญก็คือว่า ไฟฟ้านะครับจะต้องมีการบรรจบสายให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อจะได้มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ นะครับ นี่คือคำถามข้อแรกครับ
ผมว่าก็เป็น งานสงกรานต์ที่ผมว่าสนุกสนานแล้วก็มีในหลากหลายมิติ แล้วก็มีจัดในหลายพื้นที่นะเพราะเรามีตั้ง หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ ห่งแล้วก็เห็นว่าประชาชนก็กระจายกันไปทั่วเลยมันเห็นว่าประชาจำนวนประชากรที่มาผมว่าข้าวสารเนี่ยเฉลี่ยวันนึงก็ประมาณสองแสนคน สองแสนมั้งจริงแล้วสามวันก็เจ็ดแสนมั้งผมว่าสนามหลวงก็ประมาณใกล้เคียงมั้งรวมกัน หกเจ็ดแสนคนที่สยามเนี่ยผมว่าตัวเลขที่นับมาถึงหนึ่งล้านคนเลยแต่ก็อาจจะเป็นคนที่ซ้ำไปซ้ำมานะเช่นสยามแล้วไปข้าวสารแล้วมาสนามหลวงอะไรเงี้ยส่วนสีลมก็คึกคักมากนะแล้วก็การจัดการได้ดีมันในภาพรวมคิดว่าการจัดการก็น่าจะพอใช้ได้นะเรื่องโฟลว์ไม่มีไม่มีปัญหาอุปสรรค ใหญ่ๆที่จะมีบ้างก็เช่นอย่างวันที่สิบสองจะมีคนบ่นนิดหน่อยเรื่องข้าวสารเพราะว่าเรายังไม่ได้จัดเรื่องการจราจรให้เป็นระเบียบเราเพิ่งมาจัดวันที่สิบสามมันก็จะมีปัญหาเรื่องหาบเร่แผงลอยบ้างที่มากีดขวางทางเข้าออกเช่นสีลมทางออกเนี่ยก็จะมีคนมาตั้งขายปืนฉีดน้ำหรือว่าตรงสี่แยกคอกวัว ทางเข้าข้าวสารเนี้ยก็จะเป็นจุดที่มีปัญหาเราก็รีบเอาเจ้าที่เข้าไปดูแลจริงๆแล้วหัวใจคือเรามีหน่วยปฏิบัติการที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาต่างๆก็ผมว่าก็ได้เป็นบทเรียนที่มาปรับปรุงคราวหน้าได้นะที่มีปัญหาจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งวันที่สองเนี่ย ครับวันที่สองสงกรานต์เนี่ยผมว่าช่วงบ่ายมีคนแน่นมากเลยต้องปิดถนน เพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตอ่ะแล้วก็มีคนแน่นพอสมควรมากกว่าที่เราคาดการไว้ มันต้องปิดถนนชั่วคราวแล้วก็แล้วก็เลื่อนคอนเสิร์ตไปแต่ก็จัดการได้ไม่มีปัญหาอะไร ในภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะส่วนเรื่องอุบัติเหตุก็มีเข้าใจว่ามีผู้ผู้เสียชีวิตสิบเจ็ดคนนะ ของกรุงเทพมหานครเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
สิบเก้าปีที่แล้วกี่คนนะ
ปีที่แล้วยี่สิบสองครับ
ก็ลดลงมาสามก็ถือว่ายังมากกว่าที่เรา ตั้งเป้าไว้นะแต่ก็จะมีอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ต่างๆที่คงมาถอดจุดที่มีปัญหาแล้วก็เอาบทเรียนนี้ไปปรับปรุงเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นตัวเลขลดลงแต่ไม่ได้ไม่ได้ เยอะมากครับ
คาดการณ์รายได้เป็นยังไงคะอาจารย์ในพื้นที่กทม
ผมว่าก็ดูก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนะนักท่องเที่ยวอะไรมากแต่เราคงดูตัวเลขที่เป็นเม็ดเงินก็คงไม่ได้ง่ายเดี๋ยวคงให้ทางรัฐบาล ช่วยออกตัวเลขแล้วกันผมเห็นแล้วก็มีการคำนวณตัวเลขมานะ แต่ว่าทางสยามทางสยามสแควร์เองที่เขาส่งตัวเลขมาก็อยู่ผมว่าสองจุดก็มีจุดที่สยามสแควร์กับที่บรรทัดทองสองจุดก็รวมประมาณก็เกือบพันล้าน เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เขาเขาส่งมาในในข้อมูลครับ แต่ก็คึกคักดี
อาจารย์คะ แล้วก็เห็นว่าระบบ เอ ไอ ที่ใช้ตรวจจับใบหน้าค่ะที่ปีนี้เราเอามาใช้อะค่ะมีการตรวจจับแล้วพบผู้ต้องสงสัยอะไรแบบเนี้ยเออมันช่วยยังไงบ้าง
อ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง ยังไม่ถึงขนาดผู้ต้องสงสัยแต่ว่าเราทำเหมือนว่าเป็น พี โอ ซี Proof of Concept เป็นทดสอบแนวคิดก่อนซึ่งก็ตรวจสอบได้จริงเพราะอนาคตอาจจะขยายผลถ้าเรามี Database ต่างๆเพิ่มขึ้น จริงแล้วมันก็อาจจะมีข้อมูลที่เราใช้พัฒนาได้รวมทั้งเรื่องทะเบียนรถ เรื่องการนับคนนับคนนี่ใช้ได้เลยอยู่แล้วก็ดูจำนวนคนที่เข้าออกได้แต่ว่าอนาคตก็จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ให้มากขึ้น
อาจารย์เห็น วันก่อนเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานมันมีแชร์กันในโลกโซเชียลเรื่องเหมือนประชาชนอัปเดตสายรถเมล์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเนี่ยมันมี บางคนเนี่ยเขามาคอมเมนต์ว่าหรือขสมกจะยกการดูแลเรื่องสายรถเมล์ทั้งหมดมาให้กทมดูอันนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงไหมคะ
อ๋อมันยังไม่มีแนวคิดนะ ผมคิดว่า เขาก็มีระบบของเขาเองที่แล้วขสมกเองก็ตอนนี้ก็แทบไม่ได้เป็นผู้ดูแลเขาดูแลเฉพาะของเขาเองใช่ไหมขนส่งทางบกจะเป็นคนดูแลทั้งหมดนั้นรถใหม่รถร่วมต่างๆก็อยู่ใต้ขนส่งทางบกมันจริงแล้วไม่ได้มีความคิดตรงนี้แต่ในการผมว่าเราตอนนี้เราจะทำเรื่องป้ายรถเมล์เรามีป้ายรถเมล์ใหม่ที่ผมว่าเราน่าจะทำไปประมาณแปดสิบกว่าจุดแล้วก็จะทำเพิ่มก็อาจจะต้องมีรวบรวมข้อมูลต่างๆพวกนี้ให้มากขึ้น
รูปแบบป้ายรถเมล์ใหม่ของเราเป็นยังไงอะคะอาจารย์
ก็ถ้าเกิดดูตรงนี้ก็ติดตั้งหลายจุดนะไปดูหน้าโรงพยาบาลเลิศศิลป์อะไรได้ก็แบบผมว่าก็คือกันแดดกันฝนได้ดีขึ้นมีที่นั่ง แล้วก็ไม่กีดขวางทางเดินอะไรเงี้ยแล้วก็มีไฟแสงสว่างครับ
ค่ะ
อาจารย์คะแม้ว่ากทมเนี่ยอาจจะไม่เคยมีความคิดนี้แต่ถ้าเกิดแบบเอ่อกทมได้มาดูแลเรื่องรถเมล์จริงๆอ่ะโอเคไหมคะอาจารย์
ผมว่าจริงแล้วก็ต้องดูว่าอะไรเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสูงสุดถูกไหมผมว่าจริงแล้วถ้าเกิดหัวใจเนี่ย เราเป็นโอเปอเรเตอร์อาจจะดีกว่าเป็น regulator ไหมคือเป็นผู้ควบคุมว่าจริงแล้วกฎหมายไม่ได้ทำอำนาจเราไงถ้าเราเป็น regulator ไม่ได้หรอกเพราะกรมขนส่งทางบกเราคงเป็นหนึ่งในโอเปอเรเตอร์หรือผู้ประกอบการมากกว่าประกอบการเราก็ดำเนินการอยู่แล้วบางจุดที่เป็น feeder เป็น บี อาร์ ที อะไรเงี้ยนะเพราะจริงแล้วผมว่าเราคงไม่ได้หวังที่เป็น regulator เพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายแล้วก็เรื่องความครอบคลุมในมิติอื่นด้วยนั่นหมายว่าถ้าเกิดเราเป็นโอเปอเรเตอร์ก็อาจจะช่วยเติมเต็ม ใน จุดที่ประชาชนขาดแคลนได้
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่าอาจารย์มีอัปเดตเรื่อง บี อาร์ ที ไหมคะตอนนี้
อ๋อเข้าใจว่ามีการปรับปรุงเดี๋ยวต้องรออาจารย์วิรุธมารายละเอียดแต่คิดว่าจะมีการปรับปรุงเรื่องจำนวนรถแล้วก็เรื่องเส้นทางให้อาจจะขยายให้มาถึงสาทรด้วยแต่ว่ารายละเอียดเราอาจารย์วิษณุกันพอดีท่านลาวันนี้ด้วย
อ๋อได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณนะครับ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
เขตทุ่งครุครับผม รบกวนขอสไลด์จากห้องโสตครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมในฐานะตัวแทนพี่น้องชาวทุ่งครุนะครับจริงๆจะเรียกว่าเป็นตัวแทนของชาวกทมด้วยก็ได้เพราะปัญหานี้น่าจะเกิดขึ้นครบทั้งห้าสิบเขตของกทมเลยอย่างน้อยก็ในทางชั้นนอกนะครับก็คือเรื่องปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์แล้วก็ความพร้อมต่างๆของสถานีดับเพลิงนะครับเช่นทุ่งครุโอเคครับสไลด์แรกเลยครับ โอเคครับสั้นๆก่อนเลยก็อย่างที่ท่านทราบนะครับทุ่งครุเนี่ยมีสามสิบตารางกิโลเมตรแบ่งเป็นสองทางทิศใต้เนี่ยติดกับจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นแขวงทุ่งครุนะครับก็มีสถานีดับเพลิงอยู่หนึ่งแห่งอยู่บริเวณใน ใกล้ๆสำนักงานเขตทุ่งครุนะครับผมเรียกว่าแทบจะ สุดริมชายขอบของทุ่งครุเลยนะครับปัญหาครับพอมันอยู่ทางทิศใต้นะครับอยู่แทบจะริม ตะเข็บของชายแดนกทมเลยเนี่ย เวลาจะไปดับเพลิงที่ไหนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับพ่อแม่พี่น้องเวลาจะเรียกอะไรถ้าอยู่แขวงบางมดนี่คือให้ทำใจเลยนะครับว่ากว่าใช้ไปซ่อมไปนะครับผมคุยเมื่อตอนที่เตรียมกระทู้นี้ ก่อนปิดสงกรานต์นะครับก็คือเสียอยู่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าพอใกล้ พอว่า จะใกล้อภิปรายแล้วอาจจะซ่อมเสร็จไหมนะครับก็ยังซ่อมอยู่ที่กลกนะครับก็คือกองช่างของกทมนี่แหละ ไม่รวมว่าเขตเราหมายถึงเขตทุ่งคูนะครับไม่มี รถกระเช้านะครับหลายๆแขวงบางมดด้วยนะครับจะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือผลักดันให้ดียิ่งขึ้นหรือจะมีการก่อสร้างสถานีดับเพลิงย่อยในบางจุดหรือไม่ครับขอคำถามแรกครับขอบคุณครับ
เพราะว่าก็เป็นเรื่องหลักของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็มีการพยายามพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวรายละเอียดขออนุญาตท่านรองชวิดารับผิดชอบ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุณาชี้แจงในรายละเอียดครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะ ขออนุญาตตอบเป็นสามประเด็นนะคะ ประเด็นแรกในเรื่องของรถซึ่งจะต้องมีรถมาตรฐานเนี่ยนะคะ อยู่ที่สถานีดับเพลิงเนี่ยตามที่ท่านสกกรุณาถามเนี่ยรถมาตรฐานที่เป็นรถน้ำนะคะ และรถบันไดเนี่ยกำหนดซ่อมแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางผู้บริหารเนี่ยก็พยายามเร่งรัดเต็มที่นะคะ ที่จะทำให้เสร็จตามกำหนดให้ได้ ในระหว่างนี้เนี่ยเราใช้ตัวรถจากสถานีดับเพลิงของราชบูรณะจอมทอง แล้วก็เขตบางขุนเทียนในการสนับสนุนเหตุการณ์ในกรณีที่รถหลัก ซึ่งปกติในสถานีดับเพลิงหลักจะมีรถมาตรฐานสองคันในทุกๆแบบมาตรฐานนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ในขณะเดียวกันรถ หนึ่งหมื่น ลิตรนะคะ รถน้ำ หนึ่งหมื่น ลิตร ใช้เงินงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการสั่งซื้อ คาดว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการคาดว่าจะได้ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไม่น่าเกินกันยายนค่ะ รถน้ำ หกพัน ลิตร รถกระบะและตัวรถดับเพลิงใหม่ อยู่ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ เดี๋ยวก็จะเร่งรัดให้สามารถมีทรัพยากรเหล่านี้อยู่ในสถานีดับเพลิงเนี่ยให้ครบตามแบบมาตรฐานนะคะ ส่วนในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของที่พักที่ท่านสกกรุณาถามเนี่ยขณะนี้เนี่ยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้พิจารณาพื้นที่ด้านข้าง ซึ่งสามารถขึ้นอาคารที่พักเพิ่มเติมได้กำลังศึกษาพื้นที่และจะดำเนินการดูเรื่องของรูปแบบที่จะลง ซึ่งเป็นแบบมาตรฐาน เพราะว่าท่านผู้ว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการกายภาพและทรัพยากรทางด้านความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พำนักอาศัยของเจ้าพนักงานดับเพลิงเนี่ยในทุกเขตนะคะในทุกเขต ซึ่งแผนของทางทุ่งครุเนี่ยอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะที่จะพิจารณาทำที่พักเพิ่มเติมให้ในพื้นที่ข้างเคียง ในเรื่องของการเพิ่มสถานีดับเพลิงเนี่ยขณะนี้เนี่ยได้คุยกับท่านรองผู้ว่าสานุนอยู่ เพราะว่าเรามีการปรับ Master Plan ในการใช้พื้นที่ในแขวง มางดอยู่ในด้านบนนะคะซึ่งจะเป็น master plan ในการปรับพื้นที่ที่เป็นศูนย์ฝึกอาชีพสนามกีฬาและพื้นที่ที่เราจะใช้เป็นพื้นที่ในการก่อสร้างโรงพยาบาลด้วยก็ขออนุญาตรับเรื่องนี้ไปขอศึกษาพื้นที่เพิ่มเติมคาดว่าน่าจะสามารถปรับตัว Master Plan ที่ทำพื้นที่ได้แล้วก็จะรายงานให้กับทางสภาได้ทราบต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านครับ ครับถือว่าถ้าไม่มี สมาชิกท่านใดขอแก้ไขรายงานการประชุม สมัยที่สามครั้งที่สี่นะครับ